โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม One Piece Pirate Warriors 4 ครับ เราก็ไปเล่นหมวดยากมาก ยากที่สุดเหมือนเดิม กับท่องเที่ยวขนมหวานและแชงคูสสายพลัง ผมว่าผมเอา skill เกี่ยวกับสายพลังมาใส่ดีไหมเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทักษะก่อน ขอทักษะเมื่อวานเราใช้ท่าต่อสู้พิเศษแล้วพลังกายไม่เห็นกลับมาเลย หรือว่ามันใช้ซ้ำกับฟื้นคืนพลังชีวิตเมื่อใช้ท่าต่อสู้พิเศษไม่ได้นะ ผมว่านะ ถ้างั้นขอเปลี่ยนเป็นมันมี skill ที่มันเหมาะกับสายพลัง พลังอัดกระเด็น เพิ่มการโจมตีแบบอัดกระเด็นของตัวละครประเภทใช้พลังเห็นไหมเร็ว5เลย แล้วแชงคูสมันเป็นสายพลังด้วย เพิ่มพลังโจมตีแบบอัดกระเด็นของตัวละครประเภทใช้พลัง อัดกระเด็นก็คือเวลาใช้ skill เห็นไหมแล้วมันจะมี skill ที่โจมตีแล้วมันจะกระเด็นน่ะ แล้วพวกตัวที่กระเด็นมันก็จะไปโดนตัวอื่นทำให้ตัวอื่นโดน damage ไปด้วยแล้วสายพลังมันทำอัดกระเด็นได้ง่าย skill เปลี่ยนแล้วกัน อันนี้ที่มันหมุนๆใช่ไหมเปลี่ยนเป็นค้อนสีชาติอ่ะโอเค skill ท่าไม้ตายลูกหมัดนี่มันมีแค่2เองเหรอ3อันนี้ที่ใช้อยู่โจมตีครั้งเดียวแห่งโลกใหม่ก็โอเคนะ ถ้างั้นวันนี้เปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกันอุ้ย3ดาวเองว่ะฮาคิกับอันนี้3ดาวเองว่ะต่อไปก็อันนี้ใช้ไปแล้วใช่ไหมใช่ปะยังไม่ได้ใช้ แกว่งดาบปล่อยคลื่นกระแทกไปตรงหน้า วันนี้ใช้นี่นะ เราใช้นี้อยู่ยิงกระสุนแชงคูสยิงกระสุนเนี่ยเพิ่งเคยเห็น โอเคเราเปลี่ยนที่เรียบร้อยแล้วแชงคูสมี skill ติดตัวก็คือเพิ่มพลังโจมตีของฮาคิราชันนะ แต่เราไม่ได้ใช้ skill ฮาคิราชัน มาดูวันนี้
この国は
จะมีตัวอะไรกระเด็นไหม
甘味で満ち溢れているね。
โชเช
どんな味がするんだろう。
ท่าแรกก่อนเลย1 2ไม่แน่ดูดรวมแทง
甘味が動いてる。
ใส่แว่นไหมใส่แว่นไหม
これ本当に食べられるのかい？
ท่าไหนนะท่านี้ว่าเสียบดาบเสียบดาบก็ท่าหมู่นะวันนี้ใส่แว่นสักหน่อยไหม
行事の水か。
ซดเหล้าก่อนทีนึงโอเคแล้วก็โยนทิ้งแล้วก็ใส่แว่น
傷がうずく。
โชว์
私のキャンディーいかがかな？
ไหนเสียบดาบช็อตเฮ้ยตายเลยว่ะไอ้ตรงนี้มีหีบด้วยเพิ่งเห็น
船の上に城が。これはうずうずが止まらないよ。
1 2โอ้โหท่า2ยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมมาดู skill หน่อยสิ แทงไปข้างหน้า
この場所は私のもの。
สุดยอด เฮ้ยอันนี้ก็โอเคว่ะ skill ใช้ได้ว่ะ
お宝はどこかしら。
ช็อตดูดนี่ว่ะ เอาไปเลยท่าไม้ตาย เป็นไงบ้างเอ้า เฮ้ย เฮ้ยท่าหมู่ว่ะแล้วใช้แล้วได้พลัง
あなたの強さ、
ใช้แล้วได้พลังดาบด้วย
認める。でも、力の使い方を間違わないようにね。
ใช่ป่ะ เมื่อกี้ผมใช้ท่าไหนวะได้พลังดาบด้วย
不思議な人だったね。からくりみたいな動きもしたし。
ulti ใช่ไหม ulti ใช้ได้ใช้ได้ ไหนดูดิ โอ้พลังดาบหายแล้วเดี๋ยวมาดูที่ท่าไหนมันใช้วะ เปโลลีฟเหรอ เปลอสเปโลเอาไป มา อุ๊ยกลายเป็นลูกกวาด นี่มันท่าปกติ มันดีกว่าเมื่อวานว่ะเมื่อวานที่มันหมุนหมุนไม่ดีเลย
変わった飴だったな。ワノ国に持ち帰りたかったよ。
เมื่อวานที่มันหมุนหมุนไม่ดีเลยช็อตเคลียร์ creep ท่าสองเคลียร์ creep ดีว่ะ1 2 3อ้าวกดไม่ทัน1 2 3อ้าวท่าสามก็เคลียร์ creep ดี ดูดิ มันเหมือนเป็นพายุเลยอะ
変な森だな。
ท่าไม้ตาย
動いているみたいだけど、
มาดูท่าไม้ตายนะ
入って大丈夫？
ช็อต ซึม เฮ้ยถึงมันจะเป็น3ดาวแต่มันให้ ดูดิ มันให้ดับเก็บพลังมาว่ะ ยอดเยี่ยมว่ะ ยอดเยี่ยมว่ะ โอ้ อุ๊ยดับอ้าวพอดับเป็นพลังแล้วปืนก็ยิงเป็นพลังไอ้นี่ไปด้วยว่ะหายไปเลย หายไปเลย ท่านี้เคลียร์ creep ดีมาก ดีกว่าหมุนหมุนเมื่อวานอีกอะ อืม โคตรโกง โคตรโกง
こんなことで僕を閉じ込めたつもりか。
ท่าบนดิน ท่าบนดินไม่ค่อยเคลียร์ creep ดีเดี๋ยวเห็นป่ะอัดกระเด็นมันจะกระโดดมันจะกระเด็นไปเลยอะ
この調子で一人も逃がすんじゃないよ。
นี่โหท่าสามท่าสามนานมาก ท่าสี่เคลียร์ creep ดี เรียบร้อย ไปไหนต่อ นี่เคลียร์ creep ต้องท่าสี่ นี่ท่าสี่เคลียร์ creep ครับ เอาไปเลยให้ เสียบเพื่อจะได้พลังดาบแดงแชงคูด ฮาคิ ดาบฮาคิแชงคูด อ้าวเปิดแล้วขอสักหน่อย มาเลยไอ้หนู ฟันเล่นตั้งหน่อยนี้ ดาบแดงมันยอดเยี่ยมอ่ะ1 2หมด พลังหมด ได้ดาบมา เลย ตัวจริงใช่ไหม ตัวจริงใช่ไหมโอ้โหโอ้โห หมอเป็นดาบแดงและท่าหนึ่งแม่งแรงเว้ย เอ้า ไม่โดนว่ะแต่ก็ได้อยู่ เสียบดาบช็อตฮาคิ มันจะเป็นสายฟ้าไปแล้วนะผมว่า
ルフィの分身があんなに。僕も分身の術を使いたい。
<laughs> มันจะกลายเป็นสายฟ้าไปแล้ว อัดกระเด็นไปซะ แค่2ที1 2 3 4
よし、
4แม่งกว่าจะฟันเสร็จแต่ตายหมดอะ
ようやく進めるようになった。
ตายไม่เหลือ ใช้ได้ อยากจะตีคีปจังเลย ไปก็ได้ ไปแล้ว ไปแล้ว นี่แน่
あれはおでん漫遊記に出てくる
1 2 3 รูซวม
あの種族かな。
ไหนเนี่ยเหรอ มาข้ามาช่วยแล้ว นี่แน่ ว่าไง ไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ อุตส่าห์ลงทุนใช้ดาบใหญ่
僕はおでんだ。力を貸すとも。
ดาบฮาคิดาบฮาคิดาบใหญ่เลย โชเชโชเชโชเช อาริกาโต
手助け。
อ้าวมิสเตอร์ทู
これもまた漫遊。
มิสเตอร์ทูไม่ได้หรอก ของนี้หน่อยไหม นี่นี่แน่ หนึ่งอ้าวมิสเตอร์ทูหมดเวลาโถเอ้ย มิสเตอร์ทูหมดเวลา หลบไป ตอนนี้เราระเบิดพลัง เคลียร์ creep ได้สบาย นี่อัดกระเด็นอัดกระเด็น1 2 3 4นะ monster มันกระเด็นพอกระเด็นมันจะโดนตัวอื่นด้วย ว่าไง
ようこそ客人たち。
นี่แน่ มาสู้กันข้างบนนี่ช็อต1 2 3 4ดาบกากบาท ระเบิดพลังอยู่
敵を成敗するのもまた
หมดแล้ว หมดแล้ว
漫遊だね。
หมดแล้ว เอาไปเลยเอาไปเลยเคลียร์คลิปดีว่ะ ใช้ได้นะถอดแว่นก่อน อ้าวแว่นไม่ถอดว่ะ กินเหล้ามีเหล้าอะไรใส่อย่างเงี้ยแหละ
人を絞るなんて不気味な能力。
だったな。お、
เรายังเป็นดาบไม่อยู่เลย
あっちから冒険の匂いがする。
แต่ skill มันดับ skill มันขึ้นดาบแดงอยู่แล้วนะ เฮ้ยตัวอะไรอะ เนี่ย skill ดูนะ ชนก่อนชนขีบก่อน เนี่ยเห็นนะพอเราใช้ skill แล้ว skill มันขึ้นแดงๆอยู่แล้ว
この国にはまだ見ぬ甘味が隠れている。
เอาไป ดาบใหญ่ ตัวอะไรวะเมื่อกี้เนี้ยตายไปเลยเหรอ
もう街中だろうと構わない。
พัวพัวพัว
光月おでん、
อ้าวเมื่อกี้ยังดาบแดงอยู่เลย
ド派手に大暴れだ。
อะไรเดียฮะ เมื่อกี้ดาบข้ายังสีแดงอยู่เลย แทงหัวไม่โดนวะมันอยู่ชั้นล่างเหรอ บังอาจ บังอาจโอ้โหรู้อย่างนี้เอากระเด็นกันกระเด็นมาดีกว่าหาไม้ตายไปเลยมาดูดิตรงนี้โดนไหม ไกลเกิน เหมือนท่าฮาคิเลยเนาะ ไม่แน่กระเด็น ไม่ตายวะเฮ้ยปัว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  เสียเวลาจริง ล่วงมาไหนเนี่ย3 นาที รีบไปหานี่ก่อน รีบไปหาโมจิก่อน โมจิอยู่ไหน
餅で道を塞がれている。
นี่แว่นดำ
おでんに対する挑戦と見た。
มานี่ หลบไประเบิดพลังอยู่ โอ๊ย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  โอ๊ย ยังไม่ทำอะไรเลยเอาอยู่คนละทางแต่ได้อยู่ ได้อยู่ฮาคิมันแรงอะครับ ฮาคิมันแรงอะครับ พอ
餅を生み出せるなんて、ワノ国に来たら
ฮาคิมันแรงครับรู้สึกว่ากลางอากาศจะเคลียร์คีปดีกว่า
大人気間違いなしだよ。
俺も混ぜてもらおうか。
หลบไป เก็บดาบแดงก่อนนี่แน่ดาบข้าจงเป็นสีแดง ดาบข้าจงเป็นสีแดง มาสู้กันตรงที่โล่งๆสิเฮ้ย ระเบิดพลังได้ มา ฟันชอบแคบชอบแคบชอบแคบ ถอย ถอยมากด skill ปั๊บเอาไปกิน ไว้ ไม่โดน โอเคจังหวะนี้นะกด skill ได้เกาะหมด เอา ทำไมมัน ไอ้นี่เร็วจังวะ มันได้ความรู้สึกเร็วจังวะ เอาไปเลยหนึ่งเสียบพื้น ได้แล้วจังหวะนี้แหละ ทะลวง เฮ้ยดีว่ะ รู้สึกท่าดีว่ะ
君のお菓子の鎧、
รู้สึกท่าดีว่ะ
ワノ国のものに劣らぬ頑丈さだった。
เดี๋ยวพลังหมดพอก่อน 1 2 3 4 พัวพัวพัว อ้าวดาบไม่แดงเลย เอาไป ต้องจำไว้นะท่าไปข้างหน้า มาท่าไม่รอบตัวเหมือนพายุนะ อันนี้ก็ อันนี้ยิงอันนี้ก็ด้านหน้าหมดเลยถ้าเรามีด้านหน้าหมดเลย เสียบ แต่พลังของแชงคูนมันก็ คือพลังฮาคินะ มันก็ถือว่า เนอะ พลังของแชงคูสก็คือพลังฮาคินะ เฮ้ยลืมดูดิ เราต้องไปทางนี้นี่หว่า 1 2ช็อต ผมว่าจะลองท่านี้นะฟันให้ครบ ระหว่างทางไม่มีมอนให้เก็บเลเวลเลยเอ้ยเก็บ combo เลย เกิดมาดิโอเค พลังหมดพลังหมด
うずうずしてきた。
เก็บดาบแดงอยู่
挑まずにはいられない。
เดี๋ยวก่อนนะหมดแล้วโถจะลองดาบแดง จะลองดาบแดงท่า2นี่ลองตัวนี้
光月おでんが打ち勝った。
1 1 2ว่าเยอะขึ้นเนี่ย นับนะ ว่าน้อยนะ ตอนไม่มีดาบแดง ช็อต
よっと。
แต่ถ้าเป็นดาบแดงนะดูซิงไปดูกัน
あの船が
หมดพลังกายหมด
一つの国？それは気になるね。
1 2เนี่ยเยอะจริงๆ ไม่รอเล่น ระเบิดพลัง มาเราจะอันติแบบสวยงามเอาไปเลย เจ้าพวก วินสโมก เป็นไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง เหลือตัวนึง เรียบร้อยอะ เรียบร้อยแบบงงๆ
おでんの技の数々
เกียร์คีปเกียร์คีป
残さず食らわせてやったぞ。
ใช้ได้ ไม่ได้ขี้เร 1 2ช็อต
この強さはおでんにも引けを取らない。
มันต้องท่า4ว่ะ
あっちにもうずうずする何かがある。
ต้องท่านี้ เฮ้ยไกลอยู่นะตายถึงนู่นอ๋อไม่ใช่มันหลบมันไอ้นี่เองนี่ว่ะ หัว
この国、美味しそうな甘味がいっぱいだ。
เรียบร้อย เก็บส้มก่อน อัดกระเด็นเห็นนะอัดกระเด็นมันจะโดนกระทบตัวอื่นไปด้วย เอาทลายเกาะเจอมา66 1 2ดูดอ้าวกลายเป็นสายฟ้า เฮ้ยซึ่ง ท่าไม้ตาย ลืมไปแล้วชื่ออะไร อ้าวโดนไปเนี่ยโดนอยู่ อยากตายด้วยท่าไหนเจอมา ท่าแรกแล้วกันโพเพโพเพโพเพ เรียบร้อย ท่าแรกมันจะฟันอย่างเงี้ยโพเพโพเพโพเพแล้วก็ช็อต กระทืบเท้าด้วยนะ
この地を
เห็นนะ
自由に冒険し尽くしたい。
ท่าแรกมัน ก็ดีนะ แต่ก็เฉพาะด้านหน้า ท่าสองก็ ดูส ทีม
クソ親父みたいに偉そうなやつだった。
บู ม อย่างนี้เก็บสายฟ้าแล้วก็กดท่าสอง นี่เก็บสายฟ้าแล้วกดท่าสองกัน เลย1 2ดูส ช็อต หลายขั้นตอนเกินไป เก็บของเก็บของ เก็บพลังโหซิงได้พลังแล้ว
あの森、
1 2 3 ดูด
やっぱり気になるね。もう一度見に行こうかな。
1 2 3ดูส ดูดแล้วทิ้ง ดูสได้อยู่ ช็อตดีกว่า โอเคช็อตก็โอเค ช็อต แม่ เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว แล้วถ้าแชงคูตัวใหม่มาแม่งจะไม่เยี่ยมยอดเลยเหรอวะ มันต้องเยี่ยมยอดกว่านี้ดิ ในตอนล่าสุดอะ แม่งใช้ฮาคิอย่างไกลอะ ปราบทหารเรือที่เป็นไอตัวต้นไม้อะ อยู่บนเรือแล้วใช้ขึ้นไปบนเกาะ โคตรโกง นี่แน่นี่แน่ว่าไงลูกกวาด
さっきとは気迫が違う。
อุ๊ย อ้าวไม้ตาย
本気の戦というわけだね。
สปาร์ค หัว ถ้ามันขึ้นอย่างนั้นน่ะมันต้องเป็นแชงคูสตัวใหม่มา มันต้องไม่ใช่แชงคูส แชงคูสเขาเรียกว่าอะไร ใส่ชุด
飴が消え
โพเพโพเพ
た。いや、
มันก็ใหญ่ขึ้นจริงๆนะ
食べたかったとか思っていないよ。
ทำให้ท่าสามแรง โบร ใช้ได้ ถ้าท่าหนึ่งโดดเร็วกว่านี้นะ ท่าไม้ตายโดดเร็วกว่านี้นะ เก็บดาบแดงก่อน เอาไปพุ่งก่อน พอไปพุ่งก่อนแล้วดาบไม่แดงเลย เนี่ย ถ้ามีฮอกมีดาบแดงด้วยนะเยี่ยมไปเลยเอ้ยไม่ใช่ดาบแดงดาบเขียวอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ยเนี่ยพอฟันครบแล้วดาบเขียวอยู่ตลอดเวลาเยี่ยมเลย แม่งไม่เยี่ยมตรงนี้แหละ ไหนบิ๊กมัม ตัวใหญ่นักใช่ไหม โป๊ะเพอะโป๊ะเอาท่าไหนฆ่าบิ๊กมัมดีวะ ฮะ
何か。
1 2 3 4
ここは俺の縄張り。
หัวหัว
わかってるよな。
หัว ท่าไม้ตายให้เธอ สี่จักรพรรดิเหมือนกันอ้าวไม่เป็นไรเลยเหรอเธอ ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นอะไรเลยเหรอ สี่จักรพรรดิเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
牛ゴリラと手を組んだ悪党、
เรายึดพื้นที่ได้แล้ว
光月おでんが討ち取ったり。
เรายึดพื้นที่ได้แล้วเอาไปเลย นี่แน่ เพิ่มความวิ่งเร็วด้วยการระเบิดพลัง จูส จูสจูส ไงเร็วไหม
なんだか視線を感じるな。
เอาไปเลย เอาไปเลย โอ้โหกระเด็นดูดิ
見張りがいるんじゃないか？
อัดกระเด็นกระเด็นหมดเลย อัดกระเด็นและกระเด็นหมดเลย ระเบิดพลังแล้วฟันเร็วเว้ยเฮ้ย เห็นไหมสายพลังมันดีตรงนี้แหละพอกระเด็นแล้วกระเด็น
こうなったら
ไปหมดเลยเอาไปเลยเจ้ามักลุก
やるしかないね。
เก็บส้มแล้วเดินไปอย่างไรเก็บไอเทมก่อนได้ของ นี่ดาบแดงแล้ว อ้าวแดงหาย
悪いが押し通る。
ดาบแดงหาย ไปไหนไปไหน ไปไหนต้องยืนรอสักพักดาบถึงจะแดง
お前だろ。お前だからこそ手を抜くことなどし。
来るなら来い。
แล้วก็ขอไปเคลียร์คีปก่อน
相手になってやる。
ขอไปเคลียร์คีปก่อนโอ้โหดาบรัศมีกว้างมาก ขอเคลียร์คีปก่อน
見過ごすわけにはいかなかったからね。
เอาไปเลย ตึมอ้าวแค่นี้เองเหรอ
俺から縄張りを奪おうだと。
เรียบร้อยไปเร็วไปดีกว่า พอแล้ว อ้าวตรงนี้มีมอนอีกเหรอ เห็นไหม รู้สึกมันจะเดินมาหาเราเนี่ย รู้สึกมันจะเดินมาหาเราเนี่ย มาเลย อ้าวมาหาเองแบบนี้เยี่ยมไปเลย โอ้มา อ้าวมาดาบไม่แดงแล้ว ซิงมาท่าแรกมอบท่าแรกให้เลย นี่แรงไหมล่ะท่าไม้ตาย ช็อต นี่ฮาคิราชัน เรียบร้อย คิดจะมาสู้กับ
何度僕に挑もうと、君はおでんの前では持ち巾着だ。
เฮียแชงเหรอ มันคนละชั้นกัน สี่จักรพรรดิกับลูกสมุนบิ๊กมัมมันเป็นคนละชั้นกัน ปิงปิงนะดาบเท่ปิงปิง
いやー、甘味だらけだったな。見てるだけでもお腹いっぱいだ。
ว่าไง เอาไปดิหัว ช็อตไปดิ ช็อตไปดิ
さーて戻ってきてやったよ。まんままんま。
ช็อตไปดิ 1 2 3ดูดรวม เป็นไง เอาไปอีก
誰が相手であろうと
ถอย
僕は戦う。
โอ้โห ทำไมมันเจ็บ เอาไปดาบใหญ่ จะตายแล้วดิ
私に任せてくれママ。
ท่าไม้ตาย
邪魔なやつはキャンディーマンにしてやる。
ยัง ขอเก็บดาบแดงก่อน
また自由を奪われた。
ดาบแดงแล้วเอาไปพุ่งก่อน
こうなったら大暴れするしかない。
พอพุ่งก่อนแล้วดาบแดงหายเลยเลย ไม่เอาแล้วท่าไม้ตายไปเลย ลาก่อนบิ๊กมัม เวลามีบานเลย เวลามีเยอะแยะ ชนะเอ๊ะเห็
大物が勢ぞろいだ。みんなまとめておでんの具にしてやる。
นหีบอยู่ไหนวะ เดี๋ยวจบเกมแล้วได้คะแนนเยอะอัดกระเด็น3คน ไม่ทำเวลาดีไว้เฮ้ยแชงคูดเอาล่วง ข้ามไม่ได้ต้องมีบันไดอีกโอ้ น่าจะให้พุ่งข้ามไปเลยเนาะ
もう囚われの身にはならない。
เดี๋ยวลองไม่ใส่แว่น
それがおでんだ。
นี่ลองไม่ใส่แว่น เฮ้ยแต่ตอนจบเกมมันไม่มีแสงแดงๆอย่างนี้นะ
私も一緒だよ。助太刀ありがとう。
ว่าไง 1 2 3 4เอาไปเลยเอาไปเลย นี่แน่เอาไปอีก เพลงดาบแชงคูดโดนเพลงดาบแชงคูดมันเป็นไง ฮะ เอาไปอีก หัว จัดโดนมาแล้ว ระเบิดพลังซิง เอาไปท่าช็อต ช็อต นั่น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  หรืออยากโดนท่าช็อตฮาคิ ดูรวม เฮือ คาตาคุริมานี่คาตาคุริอยู่ไหนวะ ทำไมเลือกคาตาคุริไม่ได้วะ มานี่คาตาคุริ ท่าไม้ตาย มารี ตายไหมตายแล้วหนึ่ง ลาก่อนบิ๊กมัม เมื่อแชงคูสเมื่อคาตาคุริไม่อยู่ ก็ไปหวั่นซะ เรียบร้อย หลบไปอย่ามาผ่า
愉快にして美味なる国よ。
อย่ามา บังหน้ากล้อง
ごちそうさまでした。心ゆくまで漫遊できた。もう僕は世間知らずじゃない。
เฮ้ยแครอทโอ้โหแครอทมาแย่งซีนอะ แล้วถ่ายติดแครอทไปด้วยเลยอ่ะ เฮ้ย20,000กว่านะเก็บของไล่เก็บของ เราต้องการ วิญญาณโล่นะเราไม่ได้ต้องการวิญญาณหัวใจแล้วนะ น่าจะเลือกได้นะ หัวใจมันอยู่ด่านกองทัพเรือเอ้ยโล่มันอยู่ด่านกองทัพเรือ ผ่าน 500,000อะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ